คืออย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริม อาหารเสริมเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมจริงๆแล้วมันจำเป็นนะจำเป็นตั้งแต่เกิดเลยค่ะตั้งแต่ตอนเกิดตอนวัยรุ่นตอนแก่อะไรเงี้ย ถ้าถามว่าจำเป็นไหมจำเป็น เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่อง เรารู้เรื่องการกินเนาะเรากินเป็นเนี่ย มันจะไม่ต้องใช้อาหารเสริมก็ได้แต่พอเรากินไม่เป็นยกตัวอย่างเช่นเรากินไม่เป็นมันจะมีสองแบบกินไม่เป็นกับไม่รู้ว่าเรากินแบบเนี้ยมันจะไปลดภูมิต้านทานของเรานะคะสาเหตุที่ทำให้อ๋อเดี๋ยว มาตรงนี้สิ พอดีมีทหารมา <laughs> พัดให้ด้วยนะคะ
ไล่แมงวีแมงวัน
ไล่แมงหวี่ จะบอกงี้ว่า พอเราไม่รู้เรื่องการกินนะตั้งแต่เด็กเกิดมาเนี่ย
แมงหวี่เยอะ
<laughs> เดี๋ยวมันจะเสียสมาธิ เด็กที่เกิดมาเนี่ยเวลาเขากินนมวัวนะคะนมวัวเนี่ยจะไปลดภูมิต้านทานของเด็กแรกเกิดเนาะอย่างเด็กที่เกิดมาถ้าเขากินนมแม่นมแม่มันจะเป็นสีเหลืองๆปัจจุบันเนี้ยบางทีเด็กอ่ะไม่ค่อยได้กินนมแม่เขาก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ดีนะเพราะเด็กบางคนก็ไม่ได้ให้นมลูกเนาะก็กินนมวัวแบบเนี้ยในนมวัวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัวที่ไปลดภูมิต้านทานในลำไส้นะคะมันจะไปรบกวนการทำงานของลำไส้ ในนมวัวเนี่ยเขามีการวิจัยนะคะว่าคนเอเชียเนี่ยจะแพ้โปรตีนจากนมวัวย่อยนมวัวไม่ได้บางคนกินนมวัวแล้วท้องเสียบางคนกินแล้วท้องอืดบางคนกินแล้วเป็นสิวเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือ พอเราเกิดมาปุ๊บคุณอาขอพัดหน่อยค่ะพอเราเกิดมาปุ๊บพอดีแมงหวี่เขาจะมาฟังด้วยพอเราเกิดมาปุ๊บนะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็ถูกลดภูมิต้านทานสำหรับในเด็กที่กินนมวัวนะ และรวมถึงเด็กที่กินนมกระป๋องอะค่ะก็จะถูกลดภูมิต้านทานเพราะในนมกระป๋องอะมันจะมีไขมันเทียมเนาะซึ่งตัวไขมันเทียมเนี่ยมันเป็นไขมันที่ไม่ใช่ไขมันธรรมชาติมันก็จะไปลดภูมิต้านทานเนกำลังเล่าถึงว่ากระบวนการในการถูกลดภูมิต้านทานเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะเพื่อนๆตั้งแต่กำเนิดแว่แว่แว่ออกมาเนาะแล้วทุกคนนะไม่รู้ไงคะทุกคนก็เลยป่วยแล้วคนที่เป็นแม่เองเนี่ยคนที่เป็นแม่คนที่ท้องเนาะก็ไม่รู้หรอกว่าน้ำตาลที่ตัวเองกินเข้าไปเพราะปัจจุบันเนี้ยมันมีพวกอาหารเสริมพวกโปรตีนแต่ก็ใส่น้ำตาลแบบนี้เนาะใส่พวกเนี้ยไปเราก็ไม่รู้คือเราก็ใช้ชีวิตกินมาแบบไม่รู้เอาตั้งแต่เด็กเราถูกลดภูมิต้านทานจากการดื่มนมจากการกินเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปแบบนี้เนาะที่แบบว่าสำเร็จรูปมาแล้วเราย้อนกลับไปในสมัยที่เราปู่ย่าตาทวด ปู่ย่าตาทวดเนี่ยพอเกิดมาปุ๊บเขาก็จะให้เด็กเนี่ยกินกล้วยนะคะเพื่อนๆกินกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกปุ๊บครบจบทีเดียวเลยแต่ว่าเราก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้เนาะไม่รู้เราก็ไม่ให้ลูกกินกล้วยน้ำว้าอย่างนี้ไม่ให้ลูกกินกล้วยน้ำว้าไม่เข้าใจนะคะก็เลยให้แต่ลูกแต่โชคดีที่เนให้นมลูกจนถึง6 เดือน8 เดือนนะให้นมกับเต้าเนี่ยนมเนเยอะมากเลย แล้วนี้จะบอกแบบนี้ว่านมเยอะอ่ะกินข้าวกล้องกับกินไอ้แกงเลียงหัวปีอะค่ะน้ำนมจะเยอะเนาะทีเนี้ยนี่แหละมันคือกระบวนการในการลดภูมิต้านทานอย่างที่บอกเนาะแล้วพอเด็กอ่ะเขาเป็นภูมิแพ้นะคะพอเป็นภูมิแพ้เสร็จปุ๊บ เด็กยุคใหม่เนี่ยไม่เหมือนยุคโบราณยุคโบราณเขาจะทุบหัวหอมนะทุบหัวหอมเอาไปไว้ที่ถุงมือถุงเท้าเอาไปวางไว้ที่ข้างๆเด็กเพื่อให้ช่วยขับน้ำมูกเนาะแต่ว่ายุคใหม่เนี่ยก็จะให้กินยาลดน้ำมูกซึ่งยาลดน้ำมูกเนี่ยเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะที่ไปลดจุลินทรีย์ตัวที่ดีค่ะก็คือไปลดภูมิต้านทานของร่างกายอันนี้เป็นเขาเรียกว่ากระบวนการนะคะกระบวนการที่ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆแล้วพอป่วยก็ไปกินยาลดน้ำมูกเนาะพอทำไมมันถึงป่วยก็เพราะว่าภูมิต้านทานมันถูกลดจากการที่ดื่มนมแล้วมีการรบกวนที่ลำไส้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเด็กที่ดื่มนมวัวก็จะเป็นอย่างเงี้ยพวกเด็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นคือเขาเรียกว่าวงจรชีวิตของแต่ละคนก็จะเป็นมาแบบเนี้ยเพราะว่าดื่มนมดื่มนมดื่มนมแล้วก็ป่วยแล้วก็พอป่วยก็ไปกินยาปฏิชีวนะแล้วพวกยาปฏิชีวนะมันเป็นลดภูมิต้านทานค่ะ แล้วการเกิดของโรคนะอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งบทบาทหนึ่งที่ภูมิต้านทานของร่างกายลดลง แล้วอาหารการกินทุกอาหารการกินถ้าสมมุติเราไม่รู้เรื่องอาหารเรากินอาหารอะไรกันล่ะกินมาม่ากินปลากระป๋องกินอาหารซองอาหารในร้านสะดวกซื้อกินโจ๊กที่มาในรูปซองเพราะอะไรเพราะก็เราไม่รู้ความไม่รู้ก็คิดว่าเอ้ยอันเนี้ยมันดีมากเลยนะอาหารแบบสำเร็จรูปเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เราเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นเนาะแต่จริงๆมันคือกระบวนการที่ไปลดภูมิต้านทานทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเลยค่ะเพื่อนๆแต่ข้อเท็จจริงสำหรับสุขภาพที่ดีเรานึกย้อนกลับไปถ้าเรามีการไปรื้อฟื้น กลุ่มคนที่เขาไม่ได้กินอาหารพวกนี้เขากินแต่ผักผลไม้อยู่ในป่าเนาะก็พวกชาวฮันซาพวกนี้เขามีอายุยืนที่120ปีเขาสามารถมีลูกได้อายุ60เพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเขาไม่ถูกลดภูมิต้านทานค่ะ การถูกลดภูมิต้านทานเนี่ยมาจากอาหารเนาะ มาจากอาหาร ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือมาจากมลภาวะที่เป็นพิษ PM 0.5 นะรวมถึงเชื้อไวรัสการฉีดวัคซีนการกินยาการใช้ชีวิตที่อยู่ไปด้วยท่ามกลางความเครียดแบบนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกระบวนการในการลดภูมิต้านทานของเราทั้งหมดเลยค่ะแล้วทีนี้เวลาที่เราจะกินอาหารเสริมพอเราจะกินอาหารเสริมเราไม่รู้อีกเราก็ดันไปกินอาหารเสริมที่สมมุติวันนี้เราเกิดผิวแห้งเนาะ เราก็ไปกินอาหารเสริมที่อยากผิวตึงอ่ะเพื่อนๆแล้วเราไปกินอะไรเราไปกินคอลลาเจนปรากฏว่าคอลลาเจนเอาจริงคอลลาเจนเนี่ยมันไม่มีงานวิจัยว่าช่วยเรื่องผิวพรรณเต่งตึงอะไรหรือว่าไปช่วยคือมันไม่ได้มีงานวิจัยรองรับ เลยนะ <laughs> แล้วเนี่ยจะบอกว่าคอลลาเจนเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเวลาที่รู้สึกว่าอยากผิวพรรณสวยอยากผิวพรรณเต่งตึงแต่ข้อเท็จจริงแล้วนะคะเนี่ยจะบอกให้ ในคอลลาเจนเนี่ย ปรากฏว่าถ้าสมมุติว่าเรายังเป็นคนที่ไม่ได้บกพร่องคนที่ไม่ได้บกพร่องคือไม่ได้มีภาวะความดันไม่ได้มีภาวะเบาหวานไขมัน นี่แหละเขาเรียกว่ายังไม่ได้บกพร่อง ก็สามารถที่จะกินคอลลาเจนแบบนั้นได้ แต่ว่าในคนที่สังเกตไหมเขาจะบอกว่าคนเป็นไตคนเป็นความดันโลหิตสูงห้ามทานแล้วเราจะสังเกตว่าคอลลาเจนที่มีราคาถูกมันเวลาที่ผลิตภัณฑ์ที่มีราคาถูกเนี่ยนะคะวัตถุดิบในการที่เขาเอามาทำเนี่ยมันจะเป็นวัตถุดิบที่เกรด คำว่าเกรดเนี่ยความหมายก็คือว่าวันนี้เราขับรถ Vios กับเราขับ Ferrari อันนี้คือเกรดมาตรฐานของอาหารเสริมเนาะซึ่งในระดับที่ราคาถูกๆอ่ะเรานึกถึง Vios ระดับที่ราคาสูงเนี่ย แล้วอะไรที่เวลาที่มันเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติใกล้เคียงธรรมชาตินะเพื่อนๆมันจะไม่ถูกแต่งสีจัดจ้านแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตเองนะคะต้องการที่จะเอาใจผู้บริโภคเราจะสังเกตว่าเขาทำยังไงก็ได้ที่ให้สินค้าเขาขายได้เนาะมันไม่มีทางที่ว่าคอลลาเจนจืดเหม็นคาวแล้วจะมีคนกินเขาก็ต้องใส่สารปรุงแต่งสีกลิ่นรส สิ่งที่เรากิน โอ้คุณแมงหวี่คุณแมงหวี่เข้าตาสิ่งที่เรากินเพื่อที่จะแลกกับการมีผิวสวย แต่เราต้องแลกกับการที่ตับเราทำงานหนักไตเราทำงานหนักอันนี้มันคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกินอาหารเสริมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกินแล้วตับต้องสะอาดกินแล้วไตต้องทำงานดีกินแล้วระบบหลอดเลือด ทำงานดีหลอดเลือดไม่เกร็งไม่ต้องขับพิษอะนึกภาพง่ายๆก็คือสิ่งที่เรากินอะต้องเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงธรรมชาติหรือเทียบเคียงธรรมชาติให้ได้มากที่สุดซึ่งในเรื่องนี้นะคะ เขาเรียกว่ามีมาตรฐานอยู่เนาะมาตรฐานก็คือ เนี่ยจำชื่อแบบเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้แต่มันคือมาตรฐานที่บริสุทธิ์ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดซึ่งในต่างประเทศโดยเฉพาะทางยุโรปเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะฟิกเรื่องพวกนี้มากเลยค่ะหมายถึงว่าการตรวจสอบของเขานะคือมันจะต้องได้มาตรฐานที่ชนิดที่ว่า ไม่เป็นสารเคมีอ่ะไม่มีสารเคมีอ่ะประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้น เวลาที่เรากินสารสกัดหรืออาหารเสริมเนี่ยสิ่งที่เราควรคำนึงคือแบบนี้นะคะ เรา แต่ก่อนที่เราจะกินอาหารเสริมเนี่ยต้อง ให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าในระบบของร่างกายเนี่ยเวลาที่ร่างกายเกิดความเสียหายมันไม่ได้เสียหายมาจากเหมือนต้นไม้เนี่ยต้นไม้สูงอ่ะต้นไม้ไม่ได้ ยอดมันเนี่ยเราไม่ได้แก้ที่ยอดมันนะ ถ้าสมมุติว่าเราแก้ที่ยอดโอเคภายนอกคือเราตัดยอดทิ้งเพื่อ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าลดการที่สารอาหารจะต้องเอาไปรักษายอดแต่จริงๆการรักษาต้องรักษาที่รากของมันนะคะ อันนี้คือระบบร่างกายก็เป็นเช่นนั้นถ้าเราเข้าใจตรงแบบนี้เราจะไม่เขาเรียกว่าไม่มีค่าเสื่อมไม่ต้องเสียเงินฟรีไม่เป็นเหยื่อไม่โดนหลอกเนี่ยจะพูดตรงๆเพราะว่าเช่นเดียวกับการดูแลสุขภาพทางร่างกายหรือว่าคนจะดวงดีก็เหมือนกันถ้าเราไปดูหมอเนี่ยมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุแต่ถ้าเรามารักษาศีลเนาะรักษาศีลห้าคือแก้ต้นเหตุเปลี่ยนดวงด้วยการเปลี่ยนนิสัยรักษาศีลเดินมรรคมีองค์8แบบนี้อันนี้คือการเปลี่ยนจากต้นตออันนี้มาเรื่องของอาหารเสริม อาหารเสริมถ้าเราจะเปลี่ยนจากต้นตอวิธีการจะเปลี่ยนจากต้นตอเราต้องดูก่อนว่าต้นตอของเราเนี่ยมีความบกพร่องอะไรมันก็จึงนำมาสู่การวิเคราะห์ตัวเองเนาะมาทบทวนไล่เลียงสมุฏฐานของโรคซึ่งในระบบร่างกายนะคะมันจะมี11ระบบเนาะแต่ว่าระบบที่สำคัญที่สุดมันไม่มีอันไหนสำคัญที่สุดจริงๆมันสำคัญทุกระบบแต่ว่าระบบที่ ทุกวงการอาหารเสริมเนี่ยจะให้น้ำหนักแล้วก็ให้ความสำคัญรวมถึงคนที่อยู่ในสายสุขภาพจะรู้ดีนะว่าการทำยังไงก็ได้ให้ตับของเราเนี่ยสามารถที่จะเกิดกระบวนการในการขับพิษได้ตับมีกระบวนการออโต้ในการเอาพิษออก เอาพิษออกเอาพิษออกได้ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยแต่ทุกวันนี้ที่คนป่วยเพราะว่าตับพังไม่สามารถขับพิษได้ แล้วพอตับพังเนี่ยนะคะก่อนที่จะเป็นโรคตับหรือก่อนที่จะเป็นตับแข็งเนี่ยมันสะท้อนออกมาข้างนอกก่อนเวลาที่ตับของเราไม่ดีนะผมเราจะแห้งผิวเราจะแห้งหน้าเราจะเป็นฝ้า มันจะสะท้อนออกมาผิวเราจะไม่ลื่นแบบนี้นะคะเราก็จะเป็นคนที่แก่เร็วเนี่ยคือตับขาดประสิทธิภาพในการขับพิษกำจัดพิษเขาก็จึงมี การไปเข้าคอร์สล้างพิษตับอันนี้คือเรื่องของตับแล้วพอตับดีเนี่ยมันจะส่งผลไปที่เลือดพอตับดีนะคะมันก็จะทำให้เลือดเพราะตับเนี่ยเขาก็มีทั้งคือเป็นการเปลี่ยนถ่าย อยู่ในตัวของเขาเองเนาะเพราะทั้งซับพิษทั้งขับพิษหน้าที่ของตับเขามีอยู่500กว่าหน้าที่อันนี้คือหน้าที่ของเขาเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำให้ตับของตัวเองสะอาดเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปกินอาหารเสริมเลยนะคะถ้าตับสะอาดเนาะแต่ทุกวันนี้ตับมันไม่สะอาดมันก็จึงมีปัญหาเป็นฝ้าเป็นสิวกลิ่นตัวเหม็นปากเหม็นอะไรแบบเนี้ย นอกจากตับแล้วนะเพื่อนๆแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราจะแก้ที่ตับ เวลาที่เราจะแก้ที่ตับนะคะมันต้องไปดูคือในกำลังพูดถึงระบบระบายพิษอะเนาะระบบดีท็อกซ์แล้วทีนี้ เดี๋ยวจะเลยไปไกลอะเอาอย่างนี้ละกันสรุปก็คือว่าทำยังไงก็ตามให้ตับของเราเนี่ยเกิดกระบวนการการทำงานที่ดีเพราะฉะนั้นอาหารเสริมที่เราจะกินเข้ามาไม่ควรกินแล้วเป็นภาระแก่ตับอะค่ะหมายความว่าไม่ควรกินแล้ว ทำให้ตับทำงานหนักขึ้นแล้วอาหารเสริมอันไหนที่จะทำให้ตับหนักขึ้นอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของน้ำตาล อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของสารปรุงแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสอะไรก็ตามทีอาหารเสริมพวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตับของเรามีภาระหนักขึ้นนะรวมถึงเดี๋ยวจะบอกให้รวมถึงตอนนี้มันจะมีวิตามินที่เป็นสังเคราะห์เนาะวิตามินเนี่ยมีในท้องตลาดเยอะนะคะแล้วเป็นสังเคราะห์การสังเคราะห์เนี่ยไม่ใช่ของแท้นะคะเพื่อนๆแต่ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้ค่ะก็เหมือนยาเคมีเนี่ยยาแก้ปวดเรากินเพื่อแก้ปวดช่วยลดปวดวิตามินซีสังเคราะห์กินเข้าไปเพื่อทำให้หายจากโรคลักกระปิดลักกระเปิดทำให้หายจากโรคเจ็บคอไออยากจะมีคอลลาเจนวิตามินซีสังเคราะห์ก็มีเยอะแยะแต่ถามว่า เวลากินระยะยาวแล้วผลเป็นยังไงมันก็มีผลต่อระบบของการกำจัดพิษเนาะก็เป็นภาระแก่ตับเราวันนี้เนี่ยจะพูดถึงว่าถ้าเราคิดจะกินอาหารเสริมเราต้องกินแบบว่า คืออย่าไปคือกินแบบว่าไหนๆก็กินแล้วเนาะอย่ากินแล้วให้มาเป็นภาระค่ะแต่กินมันเหมือนกับวันนี้เราจะมีแฟนนะคะเพื่อนๆการมีแฟนแล้วมาเป็นภาระไม่มีซะดีกว่าใช่ไหม ถ้ามีแฟนแล้วอย่างน้อยก็คือเท่าเทียมกันช่วยเหลือกันเป็นกัลยาณมิตรกันช่วยกัน นำ หนุนนำกันเนาะแต่ถ้ามีแฟนแล้วโอ้โหชีวิตเราสารวันเตี้ยลงก็เหมือนการเลือกอาหารเสริมเหมือนกันค่ะถ้ากินคือมันจะมีแบบนี้ด้วยนะอาหารเสริมที่บางครั้งกินช่วงแรกๆเนี่ยมันจะดีในช่วงแรกนะคะช่วงแรกเนี่ยโอ้โหผิวพรรณเต่งตึงสดใสหรือเหมือนยาลดน้ำหนักแบบเนี้ยพวกยาลดความอ้วนเนี่ยโอ้โหจะเห็นผลไวมากเลยไอ้พวกที่เห็นผลไวหรือแม้แต่ครีมทาหน้าเนี่ยนะคะไอ้ที่เห็นผลไว3เดือน4เดือน5เดือนโอ้โหหน้าใส อันเนี้ยมันคือ ยังเขาเรียกว่า ยังต้องดูไปนานๆค่ะเนี่ยจะบอกให้ถ้าชัวร์และใช่เขาถึงบอกว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนเนาะ อาหารเสริมหรือสารสกัดที่กินเราต้องกินยาวต่อเนื่องและยิ่งกินยิ่งกิน ยิ่งกินยิ่งสุขภาพดีขึ้นเมื่อมีอายุมากขึ้นสุขภาพต้องแข็งแรงขึ้น ไม่ได้เกี่ยวนะคะว่ามีอายุมากขึ้นแล้วสุขภาพต้องแย่ลงอันนี้เข้าใจผิด เพราะธรรมชาติของเซลล์เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลัดเซลล์ได้สามารถที่จะกระตุ้นตัวเองให้กลับมาเป็นเซลล์เด็กเซลล์อ่อนเยาว์ได้เนาะคนที่มีอายุ เป็น 80 90 เนี่ยสามารถมีเซลล์ที่เด็กได้เดี๋ยวถามคนอายุ 72 <laughs> เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนั้นก่อน <laughs> ยังไม่ต้องมาก็ได้ และทีนี้แล้วต้องทานอะไรคะทานยังไงให้สะอาดในส่วนของต้องทานอะไรสารสกัดที่แนะนำให้ตั้งแต่เด็ก3ขวบไปจนถึงผู้สูงวัยนะคะคือสารเบต้ากลูแคน สารเบต้ากลูแคนเนี่ยทำไมถึงจำเป็นต้องทาน เนื่องจากเบต้ากลูแคนในยุคปัจจุบันเนี้ยอย่างที่เนบอกเนาะในยุคที่เด็กเกิดมาปุ๊บก็ต้องกินนมวัวกินนมวัวนมวัวไปลด เขาเรียกว่าไปลดภูมิต้านทาน ดังนั้นยุคนี้เขาจึงมีการผลิตเบต้ากลูแคนขึ้นมาเพื่อให้เด็กพวกนี้กินมันตั้งแต่แบบเกิดเลยค่ะโดยการแกะแคปซูลแล้วก็เอาไปผสมในนมเพื่ออะไรเพื่อถ่วงดุล เพื่อถ่วงดุลไม่ให้ร่างกายเสียดุลน่ะเพราะว่าเราเกิดมาในท่ามกลางที่ ภูมิต้านทานถูกทำให้ลดลงเนาะจากอาหารการกินจากมลภาวะที่เป็นพิษ จากสิ่งแวดล้อมต่างๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ดุลในร่างกายของเราเนี่ยสมดุลกับเหนือดุลค่ะทุกวันนี้ สถิติการเจ็บป่วยนะคะคนที่เป็นโรคมะเร็งในประเทศไทยนี่คืออันดับหนึ่ง โรคมะเร็งสาเหตุจริงๆคือภูมิต้านทานต่ำนะคะต่ำก็คือเสียดุลเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราสามารถที่จะทานเบต้ากลูแคนเริ่มได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะเบต้ากลูแคนที่เนี้ยขายให้กับเด็กนะเด็กอายุ2 ขวบเพิ่งจะหัดเดินนะคะจากที่เขาเป็นมะเร็งเนาะเด็กบางคนเขาเป็นตั้งแต่เกิดแบบเนี้ยแต่โชคดีมากเลยค่ะเนถือว่าสารอาหารตัวนี้ถูกคิดค้นมาเพื่อ เอามารักษาดุลนี่แหละเพื่อเอามาช่วยทำให้เขาเรียกว่าสมดุลของจุลินทรีย์ตัวที่ดีของมนุษย์เนี่ยไม่ถูกทำลายไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นตัวแรกที่ทุกคนทานเนี่ยควรจะเป็นเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนนอกจากจะช่วยรักษาดุลแล้วนะคะแล้วยังไปช่วยเสริมให้ดุลของร่างกายหมายถึงว่าจุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยมีปริมาณที่สมดุลและเพียงพอสามารถที่จะต่อสู้อยู่กับมลภาวะที่เป็นพิษและคนที่บกพร่องคนที่เป็นโรคแล้วนะนอกจากช่วยตรงนี้แล้วนะในส่วนอื่นนะคะในส่วนอื่นอย่างตับแบบเนี้ยถามว่าในกระบวนการของการทำงานของตับเนี่ยถ้าเราไปกินเบต้ากลูแคนจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆตับเนี่ยจะต้องมีการฟอกเลือดเนาะแล้วเลือดของเราเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการผลิตแต่ร่างกายที่ขาดสารอาหารนะคะคนบางคนที่ขาดสารอาหารเลือดจะต่ำเลือดจะน้อย แต่เบต้ากลูแคนเนี่ยคือสารอาหารที่ไปช่วยเพิ่มเม็ดเลือดแดงค่ะเพิ่มกระบวนการในการสร้างเม็ดเลือดแดงอ่ะเพื่อนๆอันนี้มันคือสิ่งที่จำเป็นที่เนถึงบอกว่า เวลาคือเนจะไม่แนะนำให้ทุกคนไปกินวิตามิน120ชนิดนะคะแต่เนจะให้ทุกคนกินสิ่งเดียวแต่สิ่งเดียวสิ่งนั้นน่ะมันมีครบ360องศาเลยอ่ะคือจบในขั้นตอนเดียวเนาะ อย่างสมมติวันนี้เราเป็นหวัดไอจามเนี่ยเราไม่ต้องไปกินอย่างอื่นแต่เรามาทานเบต้ากลูแคนวันนี้เรามึนหัวเวียนหัวเราไม่ต้องไปกินอย่างอื่นเรามากินเบต้ากลูแคนมันเหมือนครบจบในขวดเดียวเลย ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องวุ่นวายอันนี้คือในส่วนของเบต้ากลูแคนนะคะ ทีนี้หลายคนก็จะอาจจะพูดว่าคุณเนะ แล้วในกรณีของคนที่มีความบกพร่องเยอะมากๆเยอะมากๆเยอะจนแบบประเภทนอนติดเตียงมีนะเพื่อนๆนอนติดเตียงเนาะประเภทเป็นเขาเรียกว่าชาครึ่งซีกแล้วประเภทที่เป็นโรคเยอะๆแล้วมันจะฟื้นคืนกลับมาได้ไหมแล้วเราจะใช้สารอาหารตัวไหน ในเชื่อนะว่าหลายๆคนเนี่ยกว้านหาสารอาหารแล้วบางคนก็กินอาหารเสริมอยู่เนาะ การกินอาหารเสริมไม่ผิดนะคะแต่การกินอาหารเสริมยาวๆแล้วร่างกายไม่แข็งแรงคำว่าไม่แข็งแรงคือวันนี้เรายังกินยาอยู่เนาะเรายังอยู่ในคนที่กินอาหารเสริมมา5 ปีอะแต่ร่างกายยังต้องกินยาแบบเป็นยาเคมีอยู่นะแล้วก็ไม่สามารถมีชีวิตที่แบบว่าสุขภาพดีขึ้นไปตรวจอะไรทุกอย่างยังไม่ปกติอันนี้เราลองทบทวนเราลองเปลี่ยนเส้นทางดูเนาะถ้าเราทำเส้นทางนั้นแล้วมันไม่ได้ผล เราลองมาเปลี่ยนเส้นทางดูเดี๋ยวนี้ตอบคุณลีหัวหน่อยลีหุยป่ะลีหัวเบต้ากลูแคนช่วยเรื่องมะเร็งไม่ใช่เหรอคะ ถูกต้องเลยช่วยเรื่องมะเร็งนะแต่ไม่ได้แปลว่าคนไม่เป็นมะเร็งทานไม่ได้เพราะถ้าคนไม่เป็นมะเร็งทานเบต้ากลูแคนจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดการไม่ต้องเป็นมะเร็งไงคะเพราะจริงๆแล้วมะเร็งเนี่ยเกิดจากการที่ภูมิต้านทานต่ำมากค่ะคนเป็นมะเร็งก็จึงต้องกินเบต้ากลูแคนเพื่อทำให้ภูมิต้านทานของตัวเองเนี่ยขึ้นมาสมดุลนะจากที่มันต่ำจากที่มันพร่องเนี่ยให้ขึ้นมาสมดุลส่วนคนไม่เป็นมะเร็งไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นมะเร็งคนไม่เป็นมะเร็งสามารถทานเบต้ากลูแคนได้ก่อนเพราะก่อนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยจะบอกให้นะคะโรคทุกโรคเนี่ยเกิดจากระบบภูมิต้านทานที่ต่ำค่ะอย่างวันนี้คนที่ติดเชื้อไวรัสโควิดคนที่ไปฉีดวัคซีนแล้วมีอาการผลข้างเคียงที่เยอะเพราะอะไรเพราะว่าทหารหรือว่าภูมิต้านทานของเขาเนี่ยบกพร่องแต่ถ้าทหารหรือภูมิต้านทานเขาแข็งแรงเชื้อโรคอะไรมาที่ไหนร่างกายเราจัดการได้หมดวันนี้เนี่ยไม่ได้กลัวเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่กลัวและแม่เนี่ย แม่เนี่ยขายเป็นเขาเรียกว่าร้านชำเนาะมีคนเข้ามาหาแม่ตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะแล้วแม่เนี่ย ไม่ยอมปิดแมสเนี่ยก็พยายามให้แม่ปิดแมสแต่แม่เนี่ยเขามีเบต้ากลูแคนเนี่ยจะอัดเบต้ากลูแคนอัดฮอทอนอัด Nrf 1 Nrf 2ให้แม่ แม่ไปตรวจไวรัสโควิดแม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะแม่กลัวผลข้างเคียงเนาะ แม่เน้ไม่มีเชื้อไวรัสโควิดตรวจ3รอบเลยค่ะแม่เน้อายุ80แล้วนะคะทั้งสองท่านเลย ไม่ติดไวรัสโควิดแล้วก็ไม่มีการฉีดเพราะกลัว แต่เน้ให้ทานเบต้ากลูแคนอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นเบาหวานอะไรนะคะ เป็นเบาหวานทานตัวไหนคะคุณเนะ เป็นไต เบาหวานกินได้ไหมนะเดี๋ยวตอบเลยนะคะเบต้ากลูแคนเนี่ยไม่มีข้อห้ามว่าโรคไหนกินไม่ได้ เหตุผลที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไรเพราะเบต้ากลูแคนเนี่ยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของ กลุ่มเดียวกับอาหารนะคะเป็นดั่งอาหารเป็นดั่งธรรมชาติ แบบเดียวกับอาหารเลยคำว่าแบบเดียวกับอาหารมันมีลักษณะยังไงวันนี้เหมือนเพื่อนๆกินข้าวได้ก็กินเบต้ากลูแคนได้แล้วเบต้ากลูแคนไม่เหมือนวิตามินตรงที่ปกติเราทานน้ำมันปลาทานวิตามินซีเราไปผ่าตัดเราต้องหยุดเพราะน้ำมันปลาวิตามินซีเนี่ยทำให้เลือดมันไหล มากเกินผิดปกติเวลาผ่าแล้วเดี๋ยวเลือดไม่หยุดไหลใช่ไหมคะแต่เบต้ากลูแคนไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะเบต้ากลูแคนไม่ใช่วิตามินแต่เบต้ากลูแคนเปรียบได้กับเป็นอาหารนะคะเหมือนสารอาหารที่เราต้องกินเข้าไปสามารถที่จะ ยิ่งทานแล้วไปผ่าตัดแผลจะหายเร็วขึ้นและไม่มีการติดเชื้อแทรกซ้อนเช่นเดียวกับตอนไปทำคีโมฉายแสงถ้าได้สารเบต้ากลูแคนเนี่ยจะทำให้ไม่อ่อนเพลียไม่เหนื่อยเพราะการไปโดนคีโมฉายแสงคือการที่ร่างกายถูกเคมีกำจัดเซลล์ผิดปกติแต่เซลล์ดีเนี่ยถูกทำลายไปด้วยแต่เบต้ากลูแคนคือสารปกป้องสารต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์ตัวที่ดีค่ะ และคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งถ้าทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการอาหารเสริมนะเพื่อนๆในทานอาหารเสริมมาทุกชนิดทุกรูปแบบเมื่อก่อนเนี่ยกินอาหารเสริมเป็นจานๆ <laughs> กินอาหารเม็ด แต่ว่าในเลือกอาหารเสริมที่เป็นแบบออร์แกนิก 100% นะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเกรดออร์แกนิกแล้วพอวันหนึ่งเนค่อยๆมาตั้งสติใหม่ว่าถ้าเราใช้ธรรมชาติในการรักษาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไม่ต้องไปกินอะไรเยอะวิธีการก็คือเราจำกัดในการกินพิษเนาะ พอเราจำกัดการกินพิษร่างกายเราไม่เสียสมดุลเยอะเราก็หาสิ่งที่ไม่ต้องเยอะแต่ว่าให้ผลที่มีประสิทธิภาพอะค่ะเพื่อนๆซึ่งตัวเบต้ากลูแคนน่ะจึงเป็นตัวหนึ่งที่สำหรับวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะคนเป็นมะเร็งคนเป็นเบาหวานคนเป็นไตคนเป็นความดันคนเป็นโรคผอมโรคซีดอ่อนเพลียเป็นรูมาตอยด์ ทุกโรค ภูมิเพี้ยนภูมิแพ้ โรคหัวใจ ทานได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ ไปทำให้ไตบกพร่องเขาไม่ได้ไปทำให้ตับเสียหายแต่เขาจะไปทำให้กระบวนการในการผลิตสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วขาดวิตามินดีขาดสารอาหาร ซึ่งวิตามิน B12 เนี่ยมันอยู่ในเนื้อสัตว์เนาะมันอยู่ในพวกตับพวกนี้อย่างบางคนที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ก็จะขาดวิตามิน B12 ถ้าเราไม่ไปกิน กลุ่มวิตามิน B12 ที่จะเป็นพวกยีสต์พวกหมักพวกนั้นน่ะเราก็ไปกินได้แต่ว่า ในการทานเบต้ากลูแคนมันครบจบทีเดียวและเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะเพื่อนๆไม่เพียงแต่เด็ก3ขวบขึ้นไปจริงๆ2ขวบนี่ก็ให้เขาทานแล้วนะ พวกหมาน้องหมาเนาะพวกน้องแมวเขาสามารถจะทานได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นมะเร็งเยอะเนื่องจากว่าเขากินอาหารเม็ดนะคะอาหารที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติแบบนี้เนาะตอนนี้เหมือนเกิดใหม่ค่ะถูกวางยาพิษกำลังรักษาดีขึ้นแต่ต้องการอาหารเสริมฟื้นฟูกินเบต้ากลูแคนได้เลยทานเบต้ากลูแคนได้เลยนะคะทานไปได้เลยไม่มีอันตรายมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นนะเนเนี่ยทานมากี่ปีแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วนะ เสียดายเพิ่งมารู้จัก
2 ปีแล้ว
เกือบ2 ปีแล้ว สั่งเบต้ากลูแคนไงคะคุณเนะสามารถจะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะสั่งได้เลยหรือว่าจะ กดไปที่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่กดผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็นั่นแหละ inbox เข้าไปได้เลยนะคะ สามารถจะ inbox เข้ามาในเพจมันจะมีเขียนว่าข้อความแบบนี้ inbox เข้าไปได้เลย หรือจะโทรไปก็ได้ที่ 0801033403 เบอร์นี้ได้เลย น้องหมานะ ในการทานของน้องหมาเนี่ยสามารถแกะแคปซูลได้นะคะ สมมุติว่าเราแต่สมมุติว่าเราเนี่ยจะให้อาหารน้องหมาเนาะ เบต้ากลูแคนที่เนขายอยู่ยัวเบต้ากลูแคนนะคะขวดสีเหลือง เป็นขวดที่เป็นยัวเบต้ากลูแคนเพราะแบบนี้เพื่อนๆ เวลาที่เนเลือกนะคะหนึ่งความปลอดภัย ความปลอดภัยคำว่าปลอดภัยเนี่ยเขาเรียกว่า purity คุณภาพ ความหมายของคุณภาพคืออะไรรู้ป่ะ คุณภาพคือความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ยัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวที่มีความใกล้เคียงสูงสุด ในระดับมาตรฐานเดียวกันนะ เหมือนวันนี้เราพูดถึงรถเฟอร์รารี่อะค่ะ เป็นเฟอร์รารี่ที่มีความมาตรฐานสูงในท้องตลาดและ ซึ่งยัวเนี่ยจะเป็นเบต้ากลูแคนที่มีความบริสุทธิ์สูงสุด ให้ผลลัพธ์มากสุด และถ้าเทียบในรุ่นเดียวกันเนี่ยราคาถูกที่สุดแล้วค่ะ ถ้าใครได้ทานยัวเบต้ากลูแคนเนี่ยถือว่าโชคดีนะคะ ทุกคนตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว สั่งทางไลน์สั่งได้เลยค่ะ สั่งทางที่แอดมินแจ้งมาเนี่ยเนาะสั่งทางนี้ได้เลยนะคะ สรุปเรื่องน้องหมาก่อน น้องหมาเนี่ยเวลาให้น้องหมาทานนะคะ ใช้วิธีนี้เอาน้ำหนักน้องหมาเนี่ยไปคูณด้วย50แล้วหารด้วย300แล้วก็แกะแคปซูลแล้วก็เอาขยำข้าวให้น้องหมาแล้วก็ให้น้องหมากิน สามารถทานได้ต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นนะ ทุกคนนะคะ โอเค อันนี้เป็นสารอาหารที่เนยอยากแนะนำให้ทุกคนทาน คือเบต้ากลูแคนส่วนสำหรับคนที่ประเภทนอนติดเตียง คนที่ร่างกายแย่มากๆเนี่ยนะคะเนจะแนะนำให้กระตุ้นด้วยการใช้โปรตีน NRF2 และ NRF1 นะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยสามารถที่จะ inbox สอบถามได้ คุณอาปิดตรงนั้นก่อน ทุกคน เดี๋ยววันนี้ชวนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ก่อนอื่นขอปีนไปหาที่นั่ง <laughs> ตอนนี้เราสองวัยรุ่นนี่อยู่ที่น้ำตกผิวจันทบุรีนะเพื่อนๆ วัยรุ่นคนแรกเดินไปแล้ว เดี๋ยววัยรุ่นคนที่สองเดินสู้วัยรุ่นคนแรกไม่ได้ทำไมป้าไม่ยอมรอมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูสินะ
ไหวไหมนะ
<laughs> ใช่เราต้องไปด้วยกันนะเขาเรียกว่าจับมือไปด้วยกัน โอเค ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปหาที่นะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยด้านล่างเนี่ยเป็นน้ำตกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะไปหาที่นั่งก่อนให้เหมาะๆก่อน โอ้ โอ้
เป็นวันหยุดก็คนจะมาก เป็นพันๆ คนแต่วันปกติประมาณ